เรื่องจุลบาลมหาบาลตอนที่ 1ตั้งจิตอธิษฐาน เมื่อครั้งพุทธกาลมีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่ามหาสุวรรณ อาศัยอยู่ในเมืองสาวัตถี เขาเป็นคนที่ร่ำรวยมาก มีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่น่าเสียดายอยู่อย่างเดียว คือท่านเศรษฐีเป็นคนไม่มีบุตรสืบสกุล อยู่มาวันหนึ่งท่านเศรษฐีได้ไปอาบน้ำที่ท่าน้ำ เสร็จแล้วเดินกลับบ้าน ระหว่างทางเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง จึงคิดว่า ต้นไม้นี้ต้องมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่อย่างแน่นอน จึงสั่งให้คนรับใช้ กวาดบริเวณใต้ต้นไม้ให้สะอาด ให้ล้อมรั้ว ให้ปรับพื้นให้เรียบ ประดับธงชัยให้งดงาม เสร็จแล้วจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าข้าพเจ้าได้บุตรหรือธิดา จักนำเครื่องสักการะมาถวายท่านให้มากกว่านี้ เมื่อตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้ว จากนั้นเศรษฐีก็เดินทางกลับบ้าน เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อยู่มาไม่กี่วัน ภรรยาของเศรษฐีก็ตั้งครรภ์ เศรษฐีดีใจมาก ให้ความประคับประคองเอาอกเอาใจภรรยาเป็นอย่างดี ต่อมาภรรยาของเศรษฐีก็คลอดลูกชายผู้น่ารักคนหนึ่ง เศรษฐีจึงตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่า มหาบาล ต่อมาอีกไม่นานภรรยาก็คลอดลูกชายออกมาอีกคนหนึ่ง ท่านเศรษฐีจึงตั้งชื่อลูกชายว่าจุลบาล สาเหตุที่ท่านเศรษฐีตั้งชื่อลูกชายทั้งสองคนเช่นนี้ ก็เพราะตนเองได้บนบานเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่นั้น จึงได้บุตรสมความปรารถนา เมื่อนายมหาบาลและจุลบาลเจริญเติบโตเป็นหนุ่ม เศรษฐีก็จัดการสู่ขอสตรีผู้ที่มีฐานะเสมอกันให้ และอีกไม่นานต่อมาท่านเศรษฐีและภรรยาก็ได้จากบุตรชายทั้งสองคนไปโดยไม่มีวันกลับ เหลือไว้เพียงแต่ทรัพย์สมบัติอันมากมาย ซึ่งบรรดาญาติทั้งหลายก็ได้จัดการแบ่งให้กับมหาบาลและจุลบาลเท่าๆกัน และพี่น้องทั้งสองคนนี้ก็มีความสุขสำราญเรื่อยมาตามวิสัยของคนมีเงินทองเหลือใช้ ประถมบทเรื่องจุลบาลและมหาบาลนี้สอนให้รู้ว่า เศรษฐีถึงแม้จะรู้ว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่หรือไม่ แต่ก็ทำการบูชาสักการะต่างๆด้วยความนอบน้อม พร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่มั่นคง จึงมีบุตรถึงสองคนสมปรารถนา ดังนั้นเมื่อเราจะทำสิ่งใดควรทำอย่างแน่วแน่มั่นคง ตั้งจิตอธิษฐาน มีความอดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานาชนิดที่เข้ามาในชีวิต แล้วสิ่งที่คิดตั้งใจไว้ จะได้สำเร็จสมความตั้งใจอย่างแน่นอน สมกับคำที่ท่านกล่าวไว้ว่า สิ่งสำคัญกว่าความสำเร็จ คือการได้มาซึ่งความสำเร็จ ฉะนั้นแล